เอา ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ช่องคนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมาพันธุ์โกเด้นค่ะ ค่ะว่าตาฮ้อนบ่ได้มันก็สิแล่นลงมาลงเล่นน้ำเด้ค่ะนี่ อันนี้เป็นทงนาค่ะพี่น้องเป็นทงนานี่ อันนี้เป็นหนองน้ำหนองน้ำหมาหมาพันธุ์โกเด้นค่ะพี่น้องค่ะ มันฮ้อนฮ้อนบ่ได้ก็สิแล่นมาลงเล่นน้ำเลย แล่นมาลงน้ำ นี่ค่ะพี่น้องค่ะแล่นมาลงน้ำ บัดนี้คันคันเย็นแล้วก็ขึ้นมาเด้ค่ะพี่น้องขึ้นมา ขึ้นมามานอนตากแดด ดอกตากแดดแล้วแล้วคันฮ้อนก็แล่นมาลงอีกเด้ค่ะพี่น้องนี่ นี่เป็นหนองน้ำน้ำบ่ใสดอกค่ะนี่ แต่ว่ามันสิบ่อยู่ไกลจากเฮียน อยู่ใกล้ๆเฮียน ใกล้ๆเฮียนค่ะพี่น้องเสียภาพพี่น้อง อยู่ใกล้ๆเฮียน เฮียนหลังนี้ อยู่ใกล้ๆค่ะอยู่ใกล้ๆเฮียน ฮ้อนได้ก็แล่นน้ำพุแท้มาโลดค่ะ มาลงหนองน้ำนี่ล่ะ นั่งอยู่เป็นกัน แต่เบิ่งเด้อพี่น้องจักหน่อยก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วเราก็ไปนอนตากแดดเด้ แทนที่สิไปเข้าห่ม ถ้าลางเที่ยก็ไปนอนในห่มอยู่แหละว่าไปนอนในห่ม กันฮ้อนก็แล่นมาลงอีกค่ะพี่น้องนี่หมาพันธุ์โกเด้นเป็นหมาตัวผู้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นหมาตัวผู้นี่ มันนี่เย็นบ่วะ เป็นสาน้ำค่ะสาน้ำอยู่กลางทุ่งนาน้ำบ่ใสดอกค่ะพี่น้องใสบ่ใสมันก็บ่ได้เรียกดอกเนาะหมา ใสบ่ใสมันก็บ่เรียกดอกค่ะนี่ ลงเล่นน้ำก็เอาหมดนี่เป็นหยัง <laughs> มานี่มานี่ฮ้อนบ่ ลงโดนอยู่เด้ค่ะนี่แต่ละเทียนี่ พุ่นละเพิ่นเย็นพุ่นละเพิ่นเย็นพุ่นจังแล่นขึ้นมา ขึ้นแล้วก็พุ่นละค่ะแล่นไปนอนอยู่ ห้างเทียก็ไปนอนตากแดดห้างเทียก็ไปนอนอยู่ใต้ห่มไม้ คือบ่ลอย มันนี่คือบ่ลอยหืม คือบ่ลอย เบิ่งสิไปเอาน้ำวิทย์ให้ วิทย์น้ำใส่ให้มันจังบ่ฮ้อนหลัง เบิ่งแม่สิวิทย์ให้ วิทย์น้ำใส่ให้ จังบ่ฮ้อนหลังหึ มันนี่ ตัวนี้ซื้อมันนี่มาตัวผู้ค่ะ พันธุ์โกเด้น เอาเบิ่งแม่วิทย์ให้ โอ้ยมดแดง อืมขึ้นแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้ยไปแล้วพุ่น วิทย์น้ำใส่ให้ไปแล้ว โอ้ยมดแดงมดแดง มาบัดนี้ป้าเมียเฮียน ยืนอยู่พุ่นค่ะพี่น้องยืนอยู่พุ่นจักหน่อยก็แล่นไปเข้าห่มเด้ มาแม่ ไปไปบ้าน บ้านโกเด้นตกผูค่ะพี่น้องค่ะ มันขนมันขนมันยาวมันฮ้อนเนาะเพิ่นก็เลย ตัดผมให้มันค่ะพี่น้องตัดผมสิเหลือแต่อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างตรงตรงท้องมันนี่เพิ่นสิตัดผม มาเด้อมาเด้อไปเมีย ไป ทุ่งนามันแห้งมันแล้งค่ะพี่น้องแห้งแห้งทั้งแห้งทั้งแล้งฝนบ่ตก ฮ้อนหลายค่ะพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนหลายกะ ว่ามันฮ้อนตะคนหมาคือกันค่ะพี่น้องหมา หมากะว่าตั้งแต่นี้กะถ้ามาแล่นมาลงเล่นตะน้ำนี่ล่ะ ตะกี้มันสิมีหนองยงอยู่ข้างเรือนหนองนั้นน้ำมันบก บัดนี้มันก็เลยแล่นมาลงหนองนี่ค่ะปกติมันก็สิลงหนองอยู่ข้างๆเรือนค่ะ หนองนั่นก็อยู่ติดเรือนเดี๋ยวนี้ปีนี้มันบกซุปีบ่บกเด้ค่ะ ซุปีนี้ซุปีบ่บกปีนี้มันเลยบก มันฝนบ่ตกฝนบ่ตกมันแล้งค่ะพี่น้องปะปะมา มาเด้อมันนี่มาเด้อ เดี๋ยวเย็นบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน เย็นบ่ เป็นจั่งใด <laughs> เบิ่งหน้าตาดู หน้าตาเป็นตาได้ตนสัตว์เด้ มันฮ้อนค่ะพี่น้อง ว่าแม่นตาคนเด้ไปแม่มันนี่ไป ไปไปไปเมียไปเมียเมียนไปลูกไป ค่ะพี่น้องไปแล้วบัดนี้ ไปก็สิไปนอน นอนพุ่นเด้บัดนี้ ติดน้ำใส่หลังให้ปัดแล่นขึ้นจ่อย ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะค่ะคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะคนน้ำพองค่ะหวัดดีค่ะค่ะ อุ้ยเดี๋ยวปุ่นพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสักก่อน ว่าสิหวัดดีพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งบัดมันนอนซะก่อนลืม ปะ มามาค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคุณ สิไปนอนห่มเด้บัดนี้ หมอกนอนเพิ่นค่ะอันนี้ก็เป็นบ้านเพิ่น เป็นบ้านเพิ่นค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดบ้านให้อย่างดีเลย ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะค่ะหวัดดีค่ะ